รถอยู่กลางเรือ รถรถมา มาขึ้นรถ รถมารถมานู้น
อ้าวแล้ว
มาทางนี้ก่อนมา
ไปดูเลย ลงไปข้ามไปตรงนั้นนะ
กำลังหา พิกัดแล้วก็ตำแหน่งครับผมเนี่ย
ลงไป
ช่วงประมาณบ่ายสี่ได้ตอนนี้ครับผม ตอนแรกว่าจะขึ้นไปบนเขาแต่เบื่ออะเบื่อเบื่อเขาแล้ว เบื่อเขา ไปทะเลดีกว่าไปเลไหม ไปที่ไปที่ฐาน้ำนะ ไปที่เรือจอด
แล้วก็ก็จะไปห้าผูสักตัวกัน
มีปูกันแล้ว
นี่
อ๋อลูกพี่บอกว่าไปทะเลดีกว่าครับผมนะ บุกมือ
แล้วบอกว่าน้ำใต้หมาความมีขยะเต็มเลย ใช่ไหมแล้วมันก็น้ำใต้น้ำตาเรือ
อืม
แต่ทีนี้ก็คนจริงขยะเต็มมันมันกลายเป็นน้ำทุกกระเลย
น้องปอรู้เพื่อละ คนติงยัง
อืม
คนติงยังในทะเล
อืมแล้วมันก็มันยังใช้อยู่เลยนี่
นั่นน่ะ ใครอยู่ใครอยู่บอกอ่ะ
มันก็รู้เองว่าใส่ขยะเต็มไหม
ใครแย่ติดน้อย
ขยะเทฐานะมันเลย
อ๋อ
น้องปอนก็รู้น้องปอนก็ดิน้องปอนก็คิดขึ้นมาบอกคนเอามาทิ้งเต็มไหม
พอไปพอยะพอยะหมากตึงอ่ะ น้องปอไม่ชอบเออ
ครับ
ใจอ่ะใจไม่ชอบเหรอ
พอ พอน้ำใต้ของคนจอบ
อ๋ออ๋อพอขยะหมากนำไปใส่
ก็เลยไม่ลงเล่นน้ำมัน
อืม
อย่างเดียว
เขาไม่กลัวเออเล่นน้ำดีนั้น
ฮะ
ไม่กลัวเออเล่นน้ำเลย
ไม่กลัวเพราะน้ำมันใส มัน
อ๋อมันกินน้ำแล้วไหม
ฮะ มันไม่กิน เร็วมาเร็ว ลงมา
เราถึงท่าน้ำท่าเรือแล้วครับ
เอ๊ะ มันไม่กล้าลงเบอร์ ยิบตั้งมัน ลงมาเลยไปแล้ว
เจอตัวอะไรบางอย่างในอ่าแถวแถวทะเลเนาะ รู้สึกว่าตัวนาคครับผม เสียงมันจะคล้ายๆกับนกนะเพื่อนๆได้ยิน ลองฟังเสียงดูมันจะมีเสียงเป็นระยะอยู่ฟิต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 นู่นไงนู่นไงผมเห็นแล้วมันดำผุดอยู่แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราซูมไปดูข้างหน้า ย้อนแสงด้วยมันไม่ไม่ค่อยเห็น นู่นนู่นนู่นเห็นเพื่อนเพื่อนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนั่นนะ นั่นนะ เดี๋ยวผม เป็นแสงนิดนึงหน่อย ไหนแล้ว นู่นนู่นเม็ดฝูงเลยครับ เห็นไหมครับตรงกลางกลาง ตรงจุดกลางกล้อง เป็นฝูงเลยนะ เดี๋ยวจะพาเดินน้องน้องเดินไปขึ้นข้างบนเรือมามา ตัวสีดำแล้วก็ตาโตๆหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยผมเห็นเมื่อกี้มันโผล่ขึ้นมาสองสามครั้งอยู่นะ เหมือนคล้ายๆกับแมวน้ำแมวน้ำเป็นสัตว์ตระกูลแมวน้ำเอาขอใส่ก่อน มากับไอ้น้องพังพรหรือว่าเด็กชายเด็กชายอะไรนะ
เด็กชายประตู
เด็กชายอภิรักษ์ ทองบัวเออรู้ใจเกลือก เดี๋ยวเราจะวิ่งแถวๆนี้ครับวิ่งไม่มากเราวิ่งเหยาะๆแย่ๆวิ่งพอให้ได้โดนแดดแล้วก็โดนลม ของปตมาเนี่ย
เรา ทำงานบ้านเราเว้ย
ทำงานบ้านกัน ทำอะไรงานบ้าน
งานบ้านก็ช่วยกว่าช่วยล้างจาน
อ๋อช่วยล้างจานกัน
แล้วก็บอกให้เบียร์
กี่โมงมาแล้ว
ไม่จ่าย
เดี๋ยวไปตั้มปลาเลยนะ ฮะ
ป้าไม่บอกไหม
<laughs> ก็ไม่บอกเลย เรามาสนามกีฬาใหม่ครับผมนะช่วงนี้ก็ดูจากแสงอาทิตย์แล้วผมว่าน่าจะประมาณสี่โมงเย็นหรือสี่โมงกว่าๆห้าโมงได้มั้ง
น้องก็ใจตีนดีว่า
ไม่ทันได้ดูเวลา
น้องก็เข้าใจ
It's like a mice in a labyrinth. Have some sex, have some weed and absinthe. Leave everything on the outdoor. Stay frustrated, constipation. Stay bored. Based on the rules primitive.
ไม่หรอกนะ
คนเลี้ยว มันเป็นอ่าสนามไม้ครับสนามไม้มันคนเงียบๆหน่อยมันก็ปลอดภัยดีแล้วก็ส่วนตัวด้วยแต่ถ้าสนามเก่า คนเยอะอยู่เขาเล่นฟุตบอลนะโน่นมีเด็ก เล่นสเก็ตนู่นไอ้ไม้น้องนั่นนู่นเลย
ได้
เก่งนู่นเลยแต่นู่นเล่นสเก็ตนู่นเลยเก่งนู่น
ลูกว่าก็เล่นเป็นได้มา ลูกว่าก็เล่นแต่นั่นเป็น
จอดข้างในเลยเนาะ
แต่นั่นหนูว่าก็ทำเป็น แต่นั่นหนูว่าก็เล่นเป็น
บนเป็นกันได้ตาน
หนูบอลฟุตบอลอ่ะ
อยากได้สเก็ตเลย เล่นเป็นเนอะ
เล่นเป็น
งานเล่นไม้แล้ว
ฮะ
นู่นเลยน้องนู่นผู้หญิงก็เล่นเก่งนู่นเลยนะ
พี่เกมแกว่าเราพี่เกมกระโดดแบบนี้เลย
เดินไปเลยเนี่ยนึกว่าเขาเปิดไหม
อ้าว
นั่นเนี่ยน้องพลเคยเล่นไม้อะ
กูเล่น
เคยเล่นน้องเคย
กูเกมก็เล่นเก่งมาก
เคยเล่นสเก็ตบอร์ดอะนะ
ตอนสมัยเด็กๆตอน มันเคยเห็นก่อน
อ๋อตอนสมัยลุงมัน ลุงมันยังไม่เกิดที่น้องพลเคยเล่นสเก็ตเลยนะ
ครับ อ้ามันออก
มันดีโดดเหรอ มาลุงมา มามา มาเลย ลุงมาเลย
ง่ายเลยมันยังอยู่
จับไป ไงบางกองเลยมึง
เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ
โลไหม อยากอยู่เลยดิ
อืม
อยากอยู่ อยากอยู่กลางเดียวอ่ะ เนยอันอยู่ตรงกลางอยากกลางเดียวเลยดิลุงมันจำได้เราอยากกลางเดียว นี่เลยเลย
กากันวันยศนิดเนาะนี่ลุงวันทำ
หืม เนี่ยอย่างมือทุกอันมึงหวังกองอยู่ โอเคปักก่อน ออกมา คือมั่งความรู้สึกครับ บินไปตึ้งได้เลยครับ นอนกินมันแม่ง
เจ้ามองมาถึงมันด้วย
ฮะ
เจ้ามองมาถึงมัน
เจ้าเจ้ามองที่ลุงมันเดี๋ยวนั่นคนไหนอ่ะข้างล่างอยู่เจ้าเจ้ามองอยู่ ช่วยไหม ตาใคร
คนสำคัญ
ฮะ
เป็นสาวมาว่าตอนนี้
ก็มองใคร
เออมันนั่นเลย
ใครมอง
คนสำคัญ
เจ้าเท้า ช่วยไหม
แต่ถึงว่าไม่ว่าปฏิก่อนว่าถึงมันจีเจ้า
อ๋อ เดี๋ยวนั่นติดต่อมึงลุงมันปืนเหลาเอ็นเอ็นแบบบอกปาจิตกันเหลามันไม่เขาเรียกว่าติดต่อที่อ่ะ
ถ้าลุงมันนี่ถ้าลุงมันจี้หมูกันไม่บอกใครถ้าลุงมันไม่จี้หมูก็จะบอก
ฮะ งั้นลุงมันจีบ
ครับถ้าเขาเลยกันแล้ว
เราไม่กลัวปาจิตด่า
ก็
น้องพอนี่ไปฟ้องปาจิต
ครับ
ฟ้องว่าปื้อ
ฟ้องว่าลุงมันอีเอาแฟนคนอื่นแล้ว
นู่นมาหลามเดี๋ยวหมดเลยนะ โอ้
เกิน
นอนนอนกินมันแมง ป้าไม่บอกเลย
ป้าไม่บอกว่า
อ๋อป้าไม่บอกว่าน้องพ้นช่วยป้าใช่ไหม แต่เราแต่ป้าไม่บอกอ่ะ ป้าป้าป้าลืมมือว่าน้องว่าน้องพ้นช่วยก็ช่วยป้าทำงานกันใช่ไหม
แต่ป้าไม่จ่ายไป
อ๋อ ป้าไม่ไปทำไปน้อย
ไปติดป้าทำงานป้าไม่จ่ายไป
เอาแล้วน้องพ้นไปโรงเรียนอ่ะ
แล้วโรงเรียนยังไม่ใช่เปิด
อยากไปทำงานเนี่ยนึ อยากไปทำงานกับป้ากันนี่
หอม